เคยมีคนถามว่า มาพบสัจธรรมการตื่นรู้แล้วทำไมจะต้องอยากมีเงินทำไมจะต้องเกี่ยวข้องกับการเงินอ่ะนะคะแม่ขอตอบคำถามนะคะ สัจธรรมการตื่นรู้คืออะไรคะคือการมาพบความจริงของการดำรงอยู่ของทุกสรรพสิ่ง ซึ่งองค์ประกอบบนโลกใบนี้มีเพียงสสารปฏิสสารประกอบไปด้วยของแข็งของเหลวและก๊าซความจริงทั้งหมดนั้นนะคะดำรงอยู่ซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ทั้งหมดนะคะ วนเวียนว่ายนะคะของแข็งของเหลวและก๊าซนะคะ เมื่อขยายไประดับอะตอมนะเมื่อซูมไประดับหน่วยเล็กที่สุดคือความว่างหรือคือพลังงาน นะเรามาพูดถึงการมีอยู่ค่ะแล้วเรามาพบสัจธรรม นะคะการมีอยู่คงไม่ปฏิเสธกายกันเนาะ นะคะเนาะเนี่ยคือมนุษย์ค่ะมนุษย์มีกายและมีจิต นะคะเราอย่าเพิ่งแยกจากกันค่ะในการมีอยู่กายที่จะดำรงอยู่ซึ่งลมหายใจที่มีอยู่ในตอนนี้นั้นนะคะนะคะมันต้องสูดอากาศหายใจเข้าไป มันต้องบริโภคดื่มกินเข้าไปค่ะเพื่อนๆนะคะสุขภาพจึงจะแข็งแรงนะจึงจะดูแลตัวเองได้ดูแลคนที่เรารักได้นะคะตอบแทนคืนสู่สังคมได้ขยายความดีตนได้ นะคะทีนี้กายจะต้องแข็งแรงนั้นจะต้องมีอะไรคะนะคะจะต้องมีอาหารการกินที่ดีมีประโยชน์ นะคะอาหารการกินที่ดีมีประโยชน์นั้นนะคะ ต้องมีเงิน เพื่อที่จะแลก นะคะกับของที่ดีมีประโยชน์เข้าไปหล่อเลี้ยงชีวิตเราใช่ไหม นะคะเนี่ยแค่ตัวเราเองนะเนี่ยสิ่งนี้ค่ะเราต้องมีเงิน นะเราถึงจะซื้ออาหาร นะผักออร์แกนิกนะข้าวออร์แกนิกเนี่ยถ้ารักตัวเองอยากให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเราก็จะต้องจัดสรรสิ่งที่ดีให้กับร่างกายเราเนี่ยทุกวันนี้ค่ะเนี่ยเราต้องมีเงินจ่ายให้กับข้าวออร์แกนิกผักออร์แกนิกนะคะเราถึงจะมีสุขภาพที่แข็งแรงอ่ะเอาแค่ตัวเองนะเนี่ย และย้อนกลับมาถามค่ะตัวเองเกิดมาเนี่ยใครมีพ่อมีแม่แบบแหม่มบ้าง นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยเราอยากตอบแทนคืน บุพการีเราอยากเป็นคนดีนะคะและตอบแทนบุพการี นะคะเราจะมีเพียงความสุขและความรัก ไปตอบแทนพ่อกับแม่เราได้ไหม เราบอกว่า เรามาตื่นรู้ เราไม่สนใจเงิน นะคะเราสามารถ เอาความสุขหรือความรักนั้นค่ะนะไปจ่ายเป็นค่าอาหารให้พ่อกับแม่เราได้ไหม นะคะเราเอาความรักความสุขไปจ่ายให้ค่าโรงพยาบาลของพ่อกับแม่เราได้ไหม เห็นไหมคะเนี่ยหรือนะคะใครมีลูกแบบแหม่มบ้างนะคะ คนมีลูกอะนะคะย่อมรักลูกเนาะนะคะเราจะ เห็นค่าความรักที่มีต่อลูกนั้น เพียงแค่ความรักความสุข มอบให้เขาอย่างเดียวได้ไหม แน่นอนลูกเราต้องเติบโตต้องวิวัฒน์ต้องพัฒนา คนเป็นแม่คนเป็นพ่อย่อมอยากให้ลูกได้เรียนหนังสือมีเสื้อผ้านุ่งห่มได้พาลูกเดินทางท่องเที่ยว จริงไหมคะ สิ่งนั้นค่ะเนี่ยคุณค่านั้นที่เราจะ ขยายให้ กับคนที่เราบอกว่าเรารัก ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเราจำเป็นต้องมีเงิน เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยฮะการตื่นรู้ค่ะการมาพบศีลธรรมการตื่นรู้ นะความจริงแท้ของการมีอยู่ล้วนแต่อุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นค่ะ ไม่ว่าจะต้นไม้นะที่หย่อนเมล็ดลงดิน ต้นไม้ต้นนั้นค่ะถ้าต้นนั้นออกดอกเขาย่อมออกดอกต้นนั้นออกผลเขาย่อมออกผล แล้วเป็นร่มเงาก่อนจากลาทั้งสิ้น นี่คือการมีอยู่ นะฮะ เช่นกันกับมนุษย์เช่นกันนะแบบพูดเสมอนะว่ามนุษย์ไม่ต่างจากต้นไม้นะ มนุษย์มีโมเลกุลต้นไม้ก็มีโมเลกุล การวนเวียนว่ายการก่อเกิด ต้นไม้กับมนุษย์ไม่ต่างกัน ต่างกันเพียงอย่างเดียวคือมนุษย์มีปัญญามารู้ความจริงของกลไก การก่อเกิดของทุกสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้น ยิ่งตื่นรู้ยิ่งพบสัจธรรม การมีอยู่นั้นควรเติบโต อุดมสมบูรณ์ผลิดอกออกผล เช่นต้นไม้ค่ะถ้าเปรียบกับมนุษย์ทั้งกายและจิตค่ะ กายค่ะ ควรจะมีความสำเร็จทางการเงินเพื่อขยายคุณค่านั้น นะให้กับตนเองให้กับคนที่เรารัก เห็นไหมคะ การเติบโตทางจิตนั้นเนี่ยคะเรียนรู้ที่จะมีความสุขได้ง่าย คลายอคติถือสาได้เร็ว รับผิดชอบปัญหา ความทุกข์ ตนเองได้ รับผิดชอบชีวิตทางกายภาพตนเองได้ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะการมาพบสัจธรรมการตื่นรู้อย่างแท้จริงนั้นจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่คุณจะได้มาพบกับความเติบโตทั้งกายและจิตวิญญาณตน คนปฏิเสธการเงินไม่ต่างกับคนปฏิเสธกายและการมีอยู่ หรือกำลังจะเปรียบเทียบว่า แขนซ้ายดีกับแขนขวา ทำไมคะทำไมเราจะต้องให้ค่าแบบนั้น นะคะเราพูดถึงการมีอยู่นะแน่นอนค่ะนี่คือลมหายใจของการมีอยู่การขับเคลื่อนไปของเราค่ะ คือกายและจิต คือการเติบโตทั้งโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ และก็เรียนรู้นะคะที่จะเป็นอิสระจากมันก่อนจากลานี่ต่างหากคือสัจธรรมจริงแท้ของการมีอยู่ในนามคฤหัสถ์ของเรือน นะคะใครสนใจ นะคะเรียนรู้เข้าถึงเข้าใจง่ายมาเรียนรู้กับสัจธรรมยุค 5G สู่ชีวิตที่ลื่นปรื๊ดในนามครูแหม่มชาวแสง18ได้ค่ะแหม่มมีคอร์สพาทุกคนมาพบความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะทั้งจิตและเรียนรู้สร้างสรรค์การเงินนะคะแบบง่ายๆสบายๆนะคะด้วยการที่มารู้กลไกของการก่อเกิดแบบกระจ่างสว่าง แล้วสร้างเหตุให้ถูกต้องสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่เราต้องการมาเรียนรู้ด้วยกันได้ค่ะนะสำหรับคนที่ ไม่ปฏิเสธ ความรุ่งเรือง ของตนเอง ยินดีต้อนรับค่ะ